วันนี้มาประกอบบายศรีอีกแล้วนะครับ พานที่เห็นตรงนี้ที่เป็นพานสีทองเนี่ยจะเป็นพานสำหรับประกอบบายศรีพรหมนะครับ ข้างบนก็จะเป็นโครง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกรวยกับถ้วยกระดาษที่ติดกันไว้แล้ว เราประกอบบายศรีปากชามนะครับ กรวยที่ใช้ประกอบบนพานบายศรีพรหมก็จะเป็นกรวยม้วนนะครับ แต่ก็ทำให้สูงหน่อย ช่อบายศรีเนี่ยจะมีช่อแม่เก้านะครับ รองช่อแม่สิบหก ประกอบให้ได้สี่ทิศก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบตัวแซมนะครับ เป็นแม่เก้าเหมือนกัน แซมลงไปในระหว่างช่อใบสีแม่สิบหกนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำมันมะกอกก่อนนะครับ น้ำมันมะกอกผสมน้ำเปล่า บายศรีปากชามใส่ถ้วยกระดาษแล้วก็จะมีช่อใบสีแม่เก้านะครับ แซมด้วยช่อใบสีแม่ห้า ตัวใบสีก็เป็นตัวใบสีธรรมดาเลยนะครับมันก็จะพอดีกับชามของเราถ้วยกระดาษของเรา ช่างที่ก็กำลังประกอบบายศรีพรหมอีกพานหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพานบายศรีปากชามที่ใส่บนพานพลาสติกสีทองนะครับ อีกคู่หนึ่ง คู่นี้จะเป็นคู่พิเศษหน่อยเพราะว่าตัวบายศรีของเราก็จะเป็นตัวบายศรีห่อนิ้วสองชั้น ก็จะมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าที่ใส่ถ้วยกระดาษเมื่อกี้นะครับ ฉีดน้ำมันมะกอกเรียบร้อยก็ปักดอกดาวเรืองนะครับ ในบายศรีพรหมจะมีดอกดาวเรืองปักตรงระหว่างช่อบายศรีแล้วก็ตรงฐานกรวยด้วย บายศรีปากชามก็ใส่เช่นเดียวกัน มาดูงานเต็มๆนะครับ นี่เสร็จแล้ว ชุดนี้จะไปงานบวงสรวงที่ร้านอาหารนะครับ ใครที่มาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวช่างไปจับช่างทีจะทำอะไรให้ดูอีกก็คอยติดตามดูนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ